วันนี้เดี๋ยวพี่นัทจะพาขับรถเที่ยวอ่ะแต่ว่าการเที่ยวครั้งนี้มันคือการพาไปเที่ยวในนรกยังไงล่ะเกมนี้มีชื่อ Drive Me to Hell ครับพากูไปนรกทีได้เลยทุกคนขึ้นรถมารัดเข็มขัดให้แน่นด้วยนะเพราะว่าพี่นัทจะพาทุกคนไปไปยังนรกยังไงล่ะ นี่เหมือนชื่อหนังเลยอะ Drag Me to Hell อะแต่นี่คือ Drive Me to Hell อะเกมนี้มีภาพความรุนแรง แล้วก็มีแสงกระพริบวิบวับด้วยระวังตาแหกตาบอด <laughs> Drive Me to Hell ใส่ออฟตัสรอเลยเกมนี้สร้างโดยคุณแม็กซ์ โรเบิร์ก ดับเบิลยู เอ เอส ดี ใช้เมาส์มองกด F เปิดไฟกด H บีบแตร กด Space Break ได้ครับ F เปิดอะไรนะลืมหมดแล้ว F เปิดไฟ H บีบแตร ดูดบุหรี่ซะหน่อย แวะดื่มกาแฟข้างทาง เราจะออกเดินทางแล้วเด็กๆเกาะเบาะไว้เว้ย เอาล่ะหลังจากที่เราเนี่ย แวะดื่มกาแฟสักนิดนึงแล้วมันชักจะดึกแล้วล่ะสิรีบกลับบ้านก่อนที่มันจะมืดเกินไปดีกว่า มีพ่อแม่ลูกมานั่งกินโดนัทกันอยู่ที่นี่ด้วยเว้ย มันดึกแล้วนะเว้ยรีบกลับบ้านได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวลูกกับเมียมึงอาจจะไม่ปลอดภัยแถวนี้มีคนโรคจิตนะรู้ตัวไหม กูเนี่ยแหละ ไหนรถเราคันไหน มาเดากันไหมว่ารถเราคันไหนผมว่านะเฮ้ย ถามจริงคันนี้เหรอเท่ว่ะ นึกว่ารถกระบะเอ้ยขึ้นได้หมดเลยเหรอ คันไหนดีอะ คันนี้ก็ดูดีอะ โอ้ เราเลือกว่าระหว่างแบบจะขับรถสปอร์ตมัสแตง My Car อ๋อกูเจอแล้วนี่รถผมเองครับทุกคน <laughs> ก็คือ ไม่ให้กูขึ้นรถอื่นแน่นอน แต่ผมอยากรู้อ่ะ นี่ไม่ใช่รถฉัน โอ้นึกว่าทำแบบให้ขึ้นรถคันไหนก็ได้จะเท่มากแบบเลือกเอาอะไรอย่างงี้อยากจะเอาคันไหนไปนรกตู้นี้พังว่ะ ด้วยความที่เป็นคนขี้เสือกมากนะครับก็เลยยังไม่เดินไปไหนไกลนะ มีทางให้เดินก็ไป survey ก่อนเผื่อแบบ เอ๊ หลังบ้านนี่มีหลุม แล้วก็เหมือนจะมีแมว ว่าไงเจ้าเหมียว ท่อระบายน้ำ นี่มึงขี้ที่นี่อะไรเหมียว กระบะทรายของเหมียวเองจ้า โอเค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  เรารู้แล้วว่าคันไหนรถเรางั้นเรารีบขับรถดีกว่ามันเริ่มมืดแล้วเห็นไหมน่ากลัวจะตายขับรถตอนคืนไม่ปลอดภัยเนี่ย ไป สตาร์ทเครื่อง ขึ้นรถแล้วว่ะพวกเรา ฮันนะ เปิดไฟหน้าก่อนเลย บีบแตรด้วย ตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบแปดนาที สตาร์ทรถตรงไหนวะ ในฐานะคนที่มีใบขับขี่นะครับ เปิดเพลงมาหน่อยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โย่ motherfucker ปิดก่อน เออ มีเอกสารบางอย่าง อ่า มี driver manual นี่เหมือนแบบคู่มือการขับรถของเรานะ เค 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 ไป ไปเลย แล้วบ้านกูไปทางไหน โอ้เสียงเครื่องยนต์มึงเหมือนแบบเกม Famicom มากเลยเฮีย เคยเล่นในเกมที่มันเป็นแบบรถสีแดงรถสีเหลืองป่ะ แล้วก็วิ่งแซงกันในแถวเสียงแบบนี้เลย เครื่องไม่เร้าใจเลยว่ะเพื่อน feel ไม่ได้ว่ะ เปิดไฟหน้ารถซะหน่อยว่ะ Yo mother mother motherfucker เรื่องลือเรื่องลือเรื่องลือ เรื่องลือเรื่องลือ เรื่องลือเรื่องลือเรื่องลือ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะ บ้าเอ้ย รถติดขนาดนี้ ต้องหาทางไปทางอื่นแล้ววะ ตั้งด่านอะไรตรงนี้วะ บ้าเอ้ย ไปทางอื่นก็ได้เว้ย แล้วกูก็ขับสวนเลนออกไปแบบไม่มีตำรวจมาสนใจด้วย ทั้งๆที่เป็นเลนเดียวนะครับ แต่ว่าผมเจอทางไปดิฟซะหน่อยวะเดี๋ยวนะ ป้ายบอกว่าไปไหนเนี่ย อ่านไม่ออก อะไรวะ คาซา คาซาอะไรไม่รู้ ไป ช่างมัน ทางอ้อมเลี่ยงเมือง ขับรถเงียบๆเปิดเพลงดิวะ Yo yo motherfucker เรื่องลือเรื่องลือโจโจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกวางตัดหน้ามันโดดออกมาแล้วไม่ยอมบอกใคร ไอตัวผมก็ตกใจขับไปขับมากวางตัดหน้าได้ยังไงอะเรื่องลือเรื่องลือโจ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 เฮ้ยไม่เคยใช้ถนนเส้นนี้กลับบ้านมาก่อนเลยอะ ต้องลองปิดเพลงหน่อยแล้ว เราขับแบบระแวดระวังหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ไม่คุ้นชินถนนเส้นนี้อะ ด้านหน้าเหมือนจะมีสะพานแขวน อืม ฉันว่าเดี๋ยวถ้าฉัน ถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะไปเข้าอู่เนี่ยไปเช็คเครื่องยนต์ซะหน่อยว่าทำไมเครื่องมันเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์แบบนี้ สะพานนี่ยาวไปถึงไหนเนี่ย ทำไมมันยาวจัง ยาวกว่าสะพานพระรามแปดอีกนะเนี่ย เอ๊ะ คลื่นแทรกคลื่นแซบ ทั้งๆที่เราปิดวิทยุอยู่เนี่ยนะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แล้วทำไมกูไม่เห็นวิวด้านนอกเลยอ่ะ เฮ้ยฉันเห็นป่าอีกด้านหนึ่งแล้ว เฮ้ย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  ผ่อนเครื่องหน่อยวะรถไหลเว้ย เฮ้มันมืดแปลกๆนะแถวเนี้ยเปิดเพลงหน่อยดีกว่าวะ ชักจะเงียบกันไปแล้ววะ เฮ้ยแปลกจัง วิทยุใช้ไม่ได้แล้วอะ อยู่ดีๆก็เงียบไป อ้าวแล้วกูจะแรปยังไงล่ะ มองกระจกข้างก็ไม่มีอะไร เฮ้ ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีฉันขับรถมาสี่นาทีแล้ว ฉันเห็นอะไรแดงๆตรงเอ๊ะ What เหมือนจะมีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงเกิดขึ้นที่นี่นะเนี่ย ไม่จอดด้วย ข้างหน้าจะมีตำรวจนะ ใช่ไหมล่ะมีอุบัติเหตุก็ต้องมีตำรวจสิ แต่ว่า ขับเลยมาตั้งไกลแล้วก็ยังไม่เห็นใครเลย แล้วเจอเมือง เมืองเหรอ ถ้าเจอเมืองทำไมไม่เจอ ก็น่าจะมีตำรวจไปตรวจสอบหน่อยไหมอะ มืดจังวะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยล็อกประตูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีป้ายเลี้ยวซ้าย มึงเข้ามาในรถกูปะเนี่ยไอ้ เหี้ยเนี่ยตุ๊กตาหมีจากไหนเนี่ย What the fuck กูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องรีบหาทางกลับบ้านแล้วอะ เชี่ยตุ๊กตาหมีมาจากไหนวะ เอ๊ะอะไรที่พื้นอะ เลี้ยวซ้าย นี่ขับตามป้ายนะครับ ที่จอดรถ กูจะไปที่จอดรถทำไมอะ ฮะ ฮะ เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ เริ่มหันควับแล้วนะ มืดจังอ่ะ ใช่เหรอแล้วกูขึ้นไปที่จอดรถทำไมวะ ขึ้นที่สูงมัน What the hell ตัวอะไรวะ อย่าจอดด้วยนัด ต้องเร่งความเร็วแล้วครับ เดี๋ยวมันขึ้นรถเราได้อะ ตัดฟ้าแล้ววะเนี่ยเฮีย ตัดฟ้าแล้วหนาอ๋อเจ้า เอ๊ะ อะไรอ่ะ ป้ายบอกให้วิ่งไปทางนี้เหรอ ผมมีทางไปว่ะ โอ๊ยโอ๊ย อะไรแดงๆอะไร เฮีย เออ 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 กูขับขึ้นมาเพื่อขับลงเนี่ยนะ แต่มันเป็นทางลงไปอีกตึกเอ้ย เกาะดีๆทุกคน รัดเข็มขัดไว้ โอ้ย พี่จะพาทุกคนไปจากที่นี่เอง พวกเราต้องรอดนะ ที่ที่ไหนวะ เฮ้ยใครเปิดประตูไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ย เสียงอะไรอะครับ แล้วกูมาผิดทางวะเนี่ย ไม่ใช่นี่มันทางนี่มันที่จอดรถ มันก็ให้เข้าอุโมงค์นี่แหละแต่เมื่อกี้มันแย่มากเลย อีกแล้วเนี่ย กูมองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย วิ่งไปลูก เปิดวิทยุ เออ ข้ามสะพานมาครับ แล้วใครเปิดประตูกูใครขึ้นรถกูมาปะเนี่ย กูโลกไปหมดแล้วเนี่ย บีบแต่ เฮ้ย พระเจ้าช่วย
Not quite.
วอด เฮียเนี่ย
This is me and my beloved family.
นี่ฉันกับครอบครัวที่รักของฉันเองมาให้กูดูทำไมกูไม่ได้อยากจะรู้จักครอบครัวมึงออกไปจากรถกู
We've come to claim your soul.
พวกกูมาเอาวิญญาณมึงเอา ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ยุ่งกับกู อะไรของมึงเนี่ยลงมาจากรถกู
Feel a bit motion sick.
มันบอกมันรู้สึกเมากล้องช่วยช้าลงหน่อยได้ไหมไม่ กูจะไม่ช้าลง ไอ้โอ้ยเหี้ย โอ้โหหนอน มึงแดกเหล้าวะเนี่ยกูเนี่ยแดกเหล้า กูฝันร้ายแน่ๆเลย แดกเหล้าดีกว่า เออ ยกเหล้ายกเหล้าหนักกว่าเดิมแน่นอนทรงนี้ ขับรถเนี่ยอย่าวอกแวก แล้วคือมันก็อยู่ที่นี่ยาวเลยนะ อีกสักอึกไหมอะ สามอึกไปเลยหมดขวด เชี่ยทางไปไหนวะเนี่ย เราทำให้มันอ้วกแตกไปแล้วนะครับมันจะเอ้ย จวน มันจะเอาช่วยมีบางอย่างอยู่บนหลังคากู โอ้ย ชิบหายแล้วอย่าจอดอย่าจอดอย่าจอดนะอย่าจอดวิ่งไป โอ้ยเฮียอยู่บนหลังโอ้ยกระจกก็แตกแม่งเอ้ยอย่างนี้มันก็ปีนเข้ามากระจกหน้าเลยสิ โอ้โหสุด สุดอ้า หมดไป มึงเข้ามาทำไมเนี่ย ไอ้เฮียอะไรเนี่ย นี่มึงดื่มเหล้าอีกแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะนี่เมียกูที่ตายไปแล้วเหรอ อย่าบอกว่ากูขับรถชนคนตายนะ อะไรของมึงเนี่ย เฮียเนี่ย อ๋อมันบอกว่า วิญญาณลูกกับเมียมันใช่ไหมหรือว่านี่เราขับรถชนครอบครัวมันตายปะ มองถนนสิ เฮ้ย เอา กูว่าแน่เลยเนี่ยกูน่าจะเคยขับรถชนคนตายมาก่อนมะเนี่ย อะไรอ่ะ คือ คือลือ แล้ว เอ๊ะ What the hell อะไรวะเนี่ยทุกคน นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โหเบียร์เต็มรถเลยนี่ แต่อ้วกเขียวๆยังอยู่นะครับ นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยกระจกแตกหมดแล้วเนี่ย กูยังขับรถต่อได้อีกเหรอเนี่ย สุดว่ะ ฮะ ฮะ กูเห็นอะไรแบบๆนี่หนอนเหรอ อะไรครับเนี่ย นี่มึงกำลังเล่นกูแล้วเนี่ย โหทาง มีเสียงเฮี้ยจากด้านซ้ายด้วยก็ไม่รู้ มองถนนไว้ลูก อย่าวอกแวก เหยียบให้มิดเลยว่ะ ตอนแรกกูก็เป็นโจโล่งอยู่ดีๆเรื่องลือเรื่องลือ กูกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ผมว่าถนนหานี่มันพาเราไปไหนก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไอสัตว์เข้ามาในถ้ำค้างคาวแล้ว อู่ฮั่น เฮ้ยเอาเอา กูจะถึงนรกจริงๆนะเนี่ย โอ้ยไฟอ่ะ โอ้ เฮล เฮล ไอสัตว์ระเบิดวะเนี่ย ช่วยด้วย ฝ่าเพลิงนี้ไป มีแต่ต้องผ่าไปเท่านั้น นั่นคือ อะไรวะเนี่ยกูเห็นแวบๆแดงๆ โอ้ยเฮ้ย ทูเฮลแล้วทุกคน ผมขับผ่าเพลิงนรกมาแล้วเนี่ย โดยที่ไม่รู้มีอะไรในรถกูอีกหรือเปล่า ต้องหันไปมองหลังรถตลอด โอ้ shit เบื่อ เอาใหม่เอาใหม่ มันให้มาเกิดตรงลูกตุ้มใหม่ทุกคน นี่กูอยู่ในมาริโอเลยเนี่ย มาริโอคาร์ดปะเนี่ย ตึ๊ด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 โอ้ ดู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  โอ้ ผมว่าผมต้องขับช้าลงแล้วแหละโอเคเพลงพอมาก เปิดเพลงเพื่อความหลอน โอ้ไอ้เฮียลูกตุ้ม โอ้โห เอาคว่ำเลยดิ ว้าไปด้วย แล้วมึงไม่ชนให้กูตกไปเลยวะ ว้า อ่ะขับดีๆขับดีๆ รอบนี้ผมจะผ่านในด่านลูกตุ้มนี้ไปให้ได้ครับ เปิดเพลงด้วย ไปเลย เพ่งจิตก่อน เชี่ยอะไรวะเนี่ย มันมืดจังอะ พยายามมองไปข้างหน้าครับ เฮ้ ถนนที่มีมืองอกขึ้นมาเต็มไปหมด ไม่มีใครนั่งมาแล้วนะ What? Shit! โว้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 รถสายรถสาย ปีศาจกี ต้องซูมว่ะ ซูมแล้วขับง่ายขึ้นว่ะ คือถ้าไม่ซูมแม่งขับยาก ซูมดีกว่า เราจะพ้นโซนแล้ว What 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 เฮียเนี่ยมาข้างหลังนั่นน่ะ ชิบหาย กูต้องมองข้างหน้าหรือข้างหลังดี หลังก็เข้า มาแล้ว หลังเข้าแล้ว แดงทั้งจอแล้ว หลังเข้าแล้ว แดงแล้ว เอาเรียบร้อย กูแบบว่า นี่หรือ แดกเหล้า เพื่อความซิ่ง สายมากตอนนี้รถกู เชี่ยมีแบบตาข่ายแดงอะไรด้วย กูวิ่งเข้ามาในกระเพาะคนแล้วเนี่ยแดงเชียว ที่นี่ที่ไหนใครบอกบายบางเนี่ยเนี่ย ถึงนั้นโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะหนามมันบีบนี่หว่า เหยียบมิดเลย เปิดเพลงฟัง เพลงจะลงใจมาก เอ้า What อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สายดิฟ เฮ้ย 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 ไอ้เชี่ยกูโดนทีเดียวระเบิดเลยปะเนี่ย ผมว่าผมเทคเดียวผ่านนะตรงนี้นะ เฮ้ย เงียบแล้วเว้ย พวกเรา ทางตันปะเนี่ย นี่กูจะขับไปถึงนรกกลุ่มไหนเนี่ย ชิบหาย สะพานอีกแล้ว What the hell เฮ้ย เอา อะไรอ่ะทำไงอ่ะ เอาทำไงอ่ะ ดกเหล้ากัน เครียดชีวิตมันเครียด คือ ต้องหันหลังกลับเหรอหรือไง ก็มันเป็นทางไปทางเดียวไม่ใช่เหรอ สัตว์ไม่ใช่ดิ ทำไงวะ ทำไงวะทุกคน พอได้ยินเสียงคือต้องถอยกลับแล้ว เอาล็อก ปีเตอร์ เอาทำไงวะ ถอยหลังมันติดประตูเด้อ มันติดลูกกรงเด้อ นี่ไงมีอีกทางหนึ่งไปได้ ปะโถเอ้ยเลี้ยวขวาไปดิวะ สัตว์ซูเปอร์มาริโออีกแล้ว ตามแจเลยนั่นน่ะ มาใกล้จังเลยอ่ะพี่ พี่วิ่งเร็วขึ้นป่ะครับเนี่ย กล้องผมแดงหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ป้ายหยุด หยุดก็เฮียแล้ว โอ้ยแดงมาก โอ้แดงมากแม่จ๋า ตีนค่อมหัวแล้ว โอ้ถามจริง ว้าย ปล่อยกู ไอ้เหี้ยแม่งรวมอุปสรรคทุกอย่างมาไว้ที่นี่ ที่นี้ไหนวะ เอ๊ะ เอ้า ฮะ what what ฮะ เฮ้ยผมรถผมโดนดึงนะเนี่ย สวยวัวด้วย เอ้าอะไรอ่ะ เออ กูโดนอะไรกันเนี่ย กูโดนอะไรกันเนี่ย แล้วนั่นคือ ที่นี่คือ พ่อแม่ลูกวะเนี่ยกูว่าแล้วเชียร์ ไอ้เหี้ยพ่อซอมบี้แม่ผีดิบ อ๋อเด็กคนนี้เหรอ พวกเรากำลังรอแกอยู่ เขากำลังรอแกอยู่ เขาคือใคร เขาคือ นี่คือครอบครัวที่เราเคยขับรถชนตายแน่นอนเลย แต่มีบอกเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรอเราอยู่ เขาคือ กูว่าเขาต้องไม่ใช่คนแหละ มี ซากอยู่ตรงนั้นนะครับ อาจจะเป็นซากจากอุบัติเหตุรถชนอะไรอย่างงี้ป่ะ กูว่าใช่ละ รถของครอบครัวนั้นที่กูเคยชนแตกไปแน่เลย แดกเหล้าขับรถ นี่รถกูปะเนี่ยเที่ยงคืนสามหกสามห้าเอ้ยทำไมเวลานับถอยหลังวะ
In a tragic incident, a family of three lost their lives in a car accident.
นี่ไงอุบัติเหตุครอบครัวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์
Tragic incident, a family in a car accident involving a drunk driver.
เพราะคนขับเมาคนหนึ่งขับชนทั้งครอบครัว แน่นอนแล้วครับเราเป็นคนก่อเหตุแน่นอน หนึ่ง เฮ้ย เอ้า ปีศาจแพะ ซาตานวะเนี่ย เจ้าแห่งนรกมารับกูแล้ว Drive me to hell นี่ไง ก็คือ แปลได้หลายอย่างมากเลย ถ้าในแง่ของเหยื่อก็คือมึงขับรถพากูไปนรกอ่ะ ขับรถมาชนกูจนตกนรก ตายกันหมดทั้งครอบครัว อีกในหนึ่งก็คือเราในฐานะคนขับ ก็คือพาผู้เล่นเนี่ย ไปยังนรกนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้เขาเมา เขาเคย ประสบอุบัติเหตุมาแล้วครับ เมาแล้วขับรถแล้วก็ไปชนรถอีกคันหนึ่งซึ่งมีพ่อแม่ลูกนั่งมาด้วยกันแล้วก็ตายทั้งครอบครัวเลย เป็นโศกนาฏกรรมนะ และนี่ก็เหมือนที่ เหมือนเป็นความผิดที่เราต้องมาชดใช้อะครับ ที่หลอกหลอนเรามาตลอด ยังกินเหล้าขับรถอยู่หรือเปล่า ถ้าดูคลิปนี้แล้วยังกินเหล้าขับรถอยู่แล้วก็ คุณอาจจะต้องจบที่นรกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมาไม่ขับครับ เรียก Grab เรียกรถแท็กซี่ไม่ก็ค้างบ้านเพื่อนไปเลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ Drive Me to Hell.